สวัสดีครับ อยู่ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ วันนี้มารับงานขุดสระครับ ถมปากบ่อ ไปถมตรงรถไถอยู่นะครับ วันนี้ให้น้องตักครับ ดินนี่แข็งพอสมควรเลยนะครับ ดินนี่
จับกลางบ่ แล้วก็ซักอีก แล้วก็ซัก นั่นล่ะ โอ้ย โอ้ย เอาจะกันเนาะ นั่น นั่นแหละ มันนั่นล่ะ มันแล้ว
นี่ก็ใกล้เลิกงานแล้วครับนี่ เพิ่งขุดมาได้เท่านี้เอง มาครับ จะถ่ายต่อ นี่ครับ สระที่เราขุดวันนี้ 1 วัน 1 วันครับ ได้เท่านี้แหละ ประมาณ 30 เมตรได้ จากนี่มาถึงนี่ครับ นี่ครับ จะไปเทตรงนู้น นู่น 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 สอคนขาวเรา ตอนนี้ครับ ฮะ ครับผม มาดูครับ ที่เท โอ้ ตัวนี้ไม่มีกันสั่นนะครับ กล้องตัวนี้ iPhone น่าจะชาร์จแบตอยู่ ตัวนี้ไม่มีกันสั่น จะพยายามถือนิ่งๆ ให้นะครับ <laughs> ถอยแล้ว ถอยแล้ว เบรกที่นี่ดากยุบเลยครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่ถึงครับตูดยุบก่อน <laughs> ตูดยุบก่อนครับ ตอนนี้ครับเวลา 4:50 แล้ว อากาศร้อนนะครับวันนี้ ครับเดี๋ยวพาไปดูสระครับ ยังกับโคกหนองนาเลยสระหนึ่งทางน้ำครับ ตอนนี้ก็จะมีทางน้ำไป ไปนี่ไปนี่ไปนี่ มีปลาด้วยนะ นี่ครับสระ เราขุดวันนี้ ตับม้าครับเจอตับม้า ไปเล่นตับม้า ไป <laughs> เกือบเฮียเกือบเฮีย เอ้ยเกือบเฮีย ถอดเกือบแล้วเด็กเกือบเฮียน่ะ เกือบเฮียน่ะ
ข้ากูหอยไปเท่า
เฮ้ยจอดเกือบกับจอดเพราะเป็นมานี่
ว่ามึงหันเปล่าไปไง
จอด ไปเจ๊ตักจะถ่าย
ตักเห็นเบิ้งแน่บาทนี่มึงถ่ายไปเบิ้งวิธีไอ้ตัก
เอา มันมาให้ตังมันนี่มันสิเดี๋ยวมันสิเฮ็ดสโลปบ่ได้ก็เลยได้ตังแนวนี้ให้มัน
โอ้ยแย่แต่คน
<laughs>
ยังพ่วงกระโดดน้ำตักก็ของคือ ตักที่ได้เขาบอกแค่ตัก
โอ้ เต็มที่ครับเสียง
ไป
ได้พอ50หรอบอกว่ามือนี่ เดี๋ยว
ท่านนี่วะ
แม่น เดี๋ยวพาไปดูบนหัวรถ ไหนดูสิ10 20 30 40เฮ้ย47ครับ ฮอด50พ่อมือนี่ ฮอด50พ่อมือนี่
เอาหมายเอาเวลา พวกตั้งเวลาเลยเสียกี่เดียน
ฮอด50พ่อ
ยันบอกเวลา
วันนี้ฮอด50เที่ยวพ่อขั้นนี่
เดี๋ยวจะเกี่ยว
47แล้ว <laughs> เนี่ย
ท่านนี่บ่ ท่านนี้เกี่ยวขั้นนั่น
บางเศร้าอยู่ดอก แล่นสองขั้นก็สิได้100กว่าเที่ยวอยู่ เฮ้ย
หน้าตายมันแข็งนะ
เฮ็ดผักอยู่
มึงได้ตักผัก
<laughs> ผมอ่ะขับแมคโครไม่เก่ง <laughs> แต่ก็อยากขับครับ ชอบตักสนุก ยิ่งรถแรงๆยิ่งตักสนุก อากาศร้อนมากวันนี้ แต่ดีรถไม่วิ่งไกลความร้อนเลยไม่ขึ้น ปกติความร้อนจะอยู่ประมาณ 70 กับ 80 องศาครับ วันนี้อยู่ประมาณ 65 ถึง 69 ไม่เกิน 72 ดูดินแข็งมาก ดินแข็งมาก เสียงปรุปุเลย ถ้าได้ยินนะ ถ้าในกล้องได้ยิน ฟันนี่คมกิ๊บเลย อยู่ยโสครับ ขายฟันแพงกว่าที่อื่นประมาณ 50 บาท ราคาสูงกว่าที่อื่น 50 บาทครับ
ว่าจริงนะจ้างน้อง ปีหนึ่ง มันไม่มีมันไม่ได้เกิดว่าปุ๊บอ่างหน้าบ่
<laughs>
มันมี
โอ้เสียง
อย่าง
ปั๊มร้องเลยอ่ะ
บ้านเป็นแบบ เนี่ยแต่บ้าน เนี่ยหาในบ้าน เข้ามาแน่นเนาะ
รู้สึกว่าสีในกล้องตัวนี้จะจางกว่าสีจริงนะครับ
แล้วก็ไม่หน่อย บ้านนี้เนาะ บ้านนี้โพ้นดำโพ้นกระบะสีหมดเลย
เต็มแล้วครับ
ว่ากัน
เดี๋ยวไปเทเที่ยวนี้ก็จะเป็น 48 เที่ยวแล้ว
เฮ้ย ผมตีก็หน่อยเนาะ
ถึง 50 ก็น่าจะพอนะเจ้าแซม
การ กัน น้องแห้งบอกยากประมุ่นกับมันแดดนี่
เจ้าแซม <laughs>
เนี่ยเอาไปอ่างน้ำมือนี่ละ
สุดยอดครับ
โอ้บ่ยันเป็นผู้เฮ็ดซื่อๆเป็นผู้เว้าซื่อๆเนาะ
<laughs> ดูมันถอดรองเท้ามันถอดแบบนี้ไม่ตกก็ให้มันรู้ไป
ได้
<laughs> ตกไป3 รอบแล้วนะครับวันนี้ <laughs> รองเท้านี่หล่นไป3 รอบแล้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอเค กล้องนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เนี่ยมันจะมาสึกเต็มสาคน
อ๋อเสียงเบรกเสียงเบรก
บอก พูดไปหันที่ว่าเต็ม
โอ้ถือว่าเยอะนะวันนี้ได้ สำหรับดินแข็งๆแบบนี้
ต้องดูกัน
ยึบครับตูด ลงแล้ว
ใส่น้ำ
จมไปเกือบครึ่งล้อ
แต่ว่าบ่เห็นห้วยแดดแต่ว่ารถมันแดด
จมขอบยางครับทุกเที่ยวเลย
ตัก
ขอบยางนี่หายตลอด
มันก็สนาม
โอ้โห ยกชันมากนะครับ ดัมคันนี้ โอ้โอ้โอ้ อายุคันนี้น่าจะประมาณ15หรือเปล่า เพราะว่าซื้อมาประมาณ9 ปี 10 ปีก่อน อยู่กับคนอื่นก็น่าจะนานกว่านี้ครับ เอาเป็นว่าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ